ใครอยากได้ Isuzu คันนี้ยกมือขึ้น บอกเลยนะวันนี้นะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปโชคดีที่สุดในโลกเลย <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าแต่งเยอะมากนะคะ ต้องบอกว่าแต่งมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทให้เลย และบอกเลยว่านะคะ คุ้มสุดในตลาดอย่างแน่นอนนะ อยากดูแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้ ต้องบอกก่อนว่าไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้น ไมล์น้อยสุดในตลาดอีกแล้วนะคะ รถสวยของแต่งเยอะ ไมล์ก็น้อย จะพลาดเหรอลูกค้า พลาดแล้วจะเสียใจอย่างแน่นอนนี่เลยค่ะ Isuzu Mu X นะคะ คันนี้จะเป็น หนึ่งจุดเก้า Active นะลูกค้า ปี สองพันยี่สิบสอง กันไปเลย ได้แม็กแต่งสุดเท่นะ บอกเลยว่าอันนี้ราคาไม่ถูกนะลูกค้า ช่วงล่างดีนะคะ อึดถึกทนของ Isuzu Mu X นี่จ้า ติดตั้งระบบกล้องรอบคันนะคะ บอกเลยว่าอย่าพลาดนะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะ ไม่ถูกเหมือนกันนะ และคันนี้นี่ภายในสวยมาก เพราะไมล์น้อยที่สุดอย่างที่บอกนะคะ ไมล์น้อยมาก แล้วก็เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนั่นเองนะคะ เอกสารครบนะคะ และที่สำคัญนะ อยากรู้ไหมว่าทำอะไรเพิ่ม นี่ เดี๋ยวการจะบอกเลย นั่นก็คือเบาะหนังนั่นเองลูกค้า แล้วเขาทำมาอย่างดีหลายหมื่นด้วยนะคะ เพราะว่าเขาตีลายตะเข็บสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำ ปกติรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านั่นเองนะคะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปเป็นยังไง อ่า คุ้มยัง ถ้ายังไม่คุ้ม เอาทะเบียนสวยไปด้วยไหม นี่ รถสวยก็ต้องคู่กับทะเบียนสวยนั่นเองนะคะ บอกเลยคันนี้สวยสุดมากๆนะคะ ได้สีขาวน็อตไม่มีขยับเลย สวยมาก ลูกค้าดูภายใน ได้พรมเข้ารูปรอบคันด้วยนะคะ อันนี้ของใหม่นะ การใส่ให้ใหม่นะ ไม่ได้มาจากที่อื่นนะ <laughs> ต้องบอกก่อน เออ ของใหม่เลยสวยๆแบบนี้นะคะ ยังยังไม่ครบยังไม่จบ อ่ะ วนไปให้ลูกค้าดูเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ความสวยนะคะ ดูนี่ลูกค้าดูสีขาวตัวแม็กสีดำสวยเท่มาก และไมล์นี่นี่นี่จ้า ไมล์ห้าหมื่นโล ลูกค้าไมล์น้อยมากนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และหน้าจออย่าลืมต้องไปส่องให้ลูกค้านะ หน้าจอ Android นั่นเองนะลูกค้า แล้วก็หน้าจอ Android นี้สามารถที่จะโชว์ในส่วนของกล้องรอบคันได้ด้วยนะคะ นี่มี Navigator นะคะ มีกล้องรอบคันนะคะ นี่ ออปชั่นดีๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหน้าจอแบบเชื่อมต่อได้เลย แล้วก็นะคะ เกียร์ออโต้ แล้วมีเบรกมือไฟฟ้านะ เบรกโฮนะ ถือว่าให้ออปชั่นมาเยอะนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะบอกเลย อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องก่อน โชว์มันก็ต้องโชว์ให้หมดเนอะลูกค้า เดี๋ยวจะหาว่าไม่สวยจริงนะคะ ไมล์ห้าหมื่นไม่สวยจริง จะไม่สวยได้ไง เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แสนประหยัด ประหยัดทั้งน้ำมัน ประหยัดทั้งภาษีและห้องเครื่องใหม่มาก ต้องบอกลูกค้าเลยนะ ใครที่อยากได้รถสวย มีการันตีนะคะ ตรวจสภาพแล้วนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโล ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โล ของแถมของแต่งมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ครบยังเหนื่อยแล้ว แต่ก็อยากให้ลูกค้าคุ้มค่าที่สุดในการซื้อบอกเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไม่ต้องพูดเยอะ ราคาดีซื้อสดไม่บวกแวดซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์กันไปเลย ผ่อนก็ถูก ใครอยากได้รีบทักมาเลย